นี่
เฮ้ย
เอางี้ไหมล่ะ ไปเข็นด้านนอก มันจะได้ไม่โดนของในบ้านไง
เร็ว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 อีกโอ้ คุณพ่อคะ นี่คุณพ่อทำอะไรเหรอคะ
พ่อเพิ่งเปลี่ยนยางรถนะลูก ยางนะมันเก่าแล้วเลยต้องเปลี่ยนใหม่บ้าง
ว้าว ล้อรถ หนูขอไปหมุนเล่นได้ไหมคะพ่อ
ไม่ได้ลูกไม่ได้ นี่ไม่ใช่ของเล่นนะลูก เผื่อเข็นไปโดนคนอื่น โดนของมีค่าในบ้านมันอันตราย
เฮ้ยปิ่นมุกดูสิ ขี้แพงจังเลยอ่ะ คุณพ่อน่ะ ก็แค่ยางรถเอง
แต่พ่อไปแล้วนะ เราเล่นยางรถได้แล้ว
เอาสิ นี่
ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย มามามาตาฉันบ้าง
ได้สิปิ่นมุก
ไปเลย เฮ้ย
โหปิ่นมุก เห็นแค่นี้ก็โดนจักรยานเหรอเนี่ย เฮ้ย สวยจริงๆเลย จักรยานเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย เอางี้ไหมล่ะ ไปเข็นด้านนอก มันจะได้ไม่โดนของในบ้านไง
อ๋อ จริงด้วย ไปกันเลย เร็วอีกเป็นมุก เร็ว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 อีก โอ้
อ้าววันนี้บรรยากาศดีจังเลยเหมาะกับการขับรถชมวิว
เป็นอะไรไหมคะคุณน้า
นี่พวกหนูเล่นอะไรกันเนี่ย
พวกหนูเล่นยางรถยนต์ค่ะคุณน้ากำลังไถมันๆเลยอ่ะ
นี่มันถนน มันไม่ใช่ที่ที่จะมาเข็นยางรถยนต์ตรงนี้
อ้าว ยางรถยนต์ก็เห็นอยู่บนถนนทั่วไปนี่คะ
แต่นี่น่ะ มันเป็นยางที่ถอดจากล้อรถ ซึ่งมันไม่ได้ใช้งานกับรถแล้ว เอามาเข็นบนถนนแบบนี้ไม่ได้ มันทั้งผิดกฎหมาย แถมยังผิดกฎจราจรอีกด้วย ต่อไปนี้พวกหนูสองคนก็อย่าเอายางรถยนต์มาเข็นเล่นแบบนี้ ถ้าจะเล่นก็ไปเล่นในบริเวณบ้านตัวเอง นะ จะไม่เอาเรื่องก็แล้วกัน นะไปละ
ค่ะคุณน้า ขอบคุณมากค่ะ ที่ไม่เอาเรื่องพวกหนู
ป้าปิ่นมุก เราไม่ควรเอามาเล่นนอกบ้านตั้งแต่แรก ไปกันเถอะ
ดื่มเหล้ามันขมมาดื่มนมกันดีกว่า ต่อให้จะเสียน้ำตา แต่ร่างกายเรามันต้องดีก่อน ดื่มเหล้ามันขมมันไม่ดีหรอกน้องๆ ปิดไฟแล้วดื่มนมนอน รับรองร่างกาย